อยากให้พูดถึงงานฉลองมงคลวันนี้นิดนึงค่ะ มีคอนเซ็ปต์งานยังไงบ้าง
คนนี้เลยครับงานฉลองมงคล
คอนเซปต์งานอย่างกะจะเป็น exhibition นะคะ วันนี้อยากชวนทุกคนไปเหมือน Another Land ค่ะ ANOTHerlandWedding เหมือนแบบอยากนำทุกคนพาไปสู่โลกแห่งความรักที่เหนือจินตนาการของในกำหนดเวอร์ปะ
เวอร์มาก <laughs> ไหนเล่าสิว่าทำไมต้องเป็น Another ตอนแรก
ก็เพราะว่าคำว่า another อะค่ะมาจาก anoth ก็คือ anoth เป็นชื่อของเราสองคนที่เหมือนกันที่เคยบอกไปในงานมั่นนะคะปนตกับอโนไทยก็คือมีตัวอักษรเหมือนกัน 5 ตัว ก็เลยเป็นที่มาของธีมงานวันนี้ค่ะ
ใช่
สีสันคือแบบสดใสมากเหมือนเป็นเจ้าสาวแบบความเป็นเจ้าสาว
ใช่ค่ะก็คือยังดีใจที่โนตเองก็เหมือนให้ no limit ให้เนวาดทุกอย่าง คืออยากทำให้มันออกมาเป็นเหมือนงานอาร์ตแล้วก็เป็นโลกอีกโลกหนึ่งอะค่ะ
ใช่
คือไม่ได้อยากทำให้เหมือนเป็น wedding ทั่วไป
ใช่คือรู้สึกว่าพอแบบเป็นงานวันสำคัญของพวกเราทั้งคู่ก็อยากจะได้ความที่แบบว่าสุดโต่งอะไรบางอย่างที่แบบว่าพวกเราทั้งสองคนนะมีอยู่ในตัวก็เลยคิดว่าถ้าไปแบบเรียบๆง่ายๆสีน้อยๆก็อาจจะไม่ใช่พวกเราสักเท่าไหร่แล้วคิดว่าทุกคนก็ expect แล้วก็คาดหวังอะไรที่มันแบบประหลาดๆหลุดๆจากพวกเราอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าวันนี้มันออกมาจริงๆเกินฝันนะเกินที่เราคิดกันไว้ตอนแรก
นดร้องไห้นดน้ำตาไหลตอนมาเห็น setting
ใช่เมื่อคืนเดินลงมาแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นภาพตอนที่แบบมันแค่สเกจอะเราก็ว่ามันเจ๋งแล้วนะแต่พอมันเห็นของจริงแล้วเขาทำออกมาได้มันแบบ
มันเก
มันิเกินกว่าที่เขา
น
ขายเอาไว้อะ
คือไม่ว่าจะเป็นไอตัวอโนหรือตัวเค้กเองอะค่ะ เราก็จะมีกิมมิคต่างๆ คือเราก็ไม่ตัดเค้กเราจะสาดสี หรือตัวหมีข้างบนมันก็คือวาดขึ้นมาแล้วก็ปั้นมันขึ้นมา
ใช่คือแล้วด้วยทุกอย่างเนี่ยก็คือเกิดขึ้นจากคนที่เรารู้จักและคนที่เรารักหมดเลยอย่างเช่นแบบเนี่ยทีมจัด
ใช่
prop เหล่านี้ก็แบบของทางกรุงชิงเนาะก็คือแบบตั้งแต่งานมั่นแล้วเรารู้สึกแบบถูกใจพี่ๆเขามากเลยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
โหไหนจะเป็นพี่เปิ้ลอีกที่แบบ wedding planner ของเราที่แบบว่าช่วยจัดทุกอย่างให้มันแบบลงตัวแล้วก็แบบเป็นไปได้อะเพราะว่าเอาจริงๆตอนแรกที่เริ่มจะจัดงานตั้งแต่ขอกันเมื่อ2ปีที่แล้ว
ค่ะ
นึกไม่ออกว่าจะจัดงานออกมาสเกลขนาดนี้หรือว่ามีความบ้าบอขนาดเนี้ย
ได้ยังไง
ได้ยังไงพี่ๆเขาก็เหมือนแบบรับฟังแล้วก็ทำให้มันเกิดมาเป็นความจริง
มันเกิดขึ้น และอีกอย่างก็คือที่น่ารักก็คือเราหนูเองก็ได้ชุดนี้มาจากวานัสเหมือนเดิมนะคะ ก็คือถูกใจกันตั้งแต่ชุดไทย แล้วก็อีกชุดหนึ่งชุดเดินเข้าอันนั้นก็สำคัญมาก มาจากพี่ออมดิษยาที่เป็นพี่สาวของเราสองคน ชุดนั้นนะคะเนะก็คือได้ร่วมทำกากเพชรในชุดแต่งงานตัวเอง
ใช่
ก็รู้สึกเหมือนแบบจะมีสักกี่คนที่ได้ลองประดับหรือได้ลงมืออะไรในชุดที่เป็นวันสำคัญของตัวเอง ก็ต้องขอบคุณพี่ออมมากๆที่แบบมอบของขวัญแล้วก็มอบโอกาสเนี่ยที่ได้แบบอุ๊ยมาร่วมทำกับดิษยาเลยนะ
ใช่
ขอย้อนไปนิดนึงที่เจ้าบ่าวบอกว่าร้องไห้เราเคยคิดไหมว่าผู้ชายอย่างเราจะต้องมาร้องไห้กับงานแต่งตัวเอง
ก็ ในงานแต่งเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะแต่ไอ้คืนก่อนแต่งเนี่ยไม่คิดว่าจะร้องไห้แค่
เนไม่เคยเห็นนนท์ร้องไห้อ่ะ
เออใช่เราต้องเห็นสภาพตอนที่เดินเข้าไปอะคือมันยังไม่ได้ครบแบบเนี้ยมันยังเลอะเลอะเทอะๆอยู่นั่นแหละแต่แค่แบบเข้าไปแล้วแบบความรู้สึกแล้วเห็นคนตั้งใจด้วยเห็นทุกคนแบบขยันขันแข็งวางฉากค่อยๆปาดนีดใส่ดอกไม้มันรู้สึกแบบมันประทับใจไงแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบโหทุกคนแบบมาช่วยเราขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็ยิ่งเนี่ยค่อยๆได้
เออ
message รู้ว่าใครกำลังจะมาเนี่ยว่าพี่ๆก็จะค่อยๆเข้ามาเจอกัน
โอ้แล้วก็ปลื้มใจกับพี่เพรสทุกคนนะคะเห็นข่าวลงกันเยอะเลยหนูเลยแซวว่าพี่ชอบของแปลกเนาะ
อย่างวันนี้มาถึงวันจริงแล้วเรารู้สึกยังตื่นเต้นหรืออะไรไหมคะหรือว่าโล่งขึ้นมานิดนึงแล้ว
ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับอะ ยังตื่นเต้นกระสับกระส่ายแบบเอ้ยพรุ่งนี้จะเป็นยังไงจะทำยังไงเราจะ เออเดินกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบมันก็มีแบบหลายอย่างที่เรายังไม่เคยทำใน
เนี่ยอยากเห็นหน้าทุกคนตอนเห็นฉากข้างในตอนที่มัน lighting ทุกอย่างเสร็จ
อืมใช่
แล้วก็อยากให้ทุกคนสนุก after อยู่ด้วยกันนอนเยอะๆนะคะ
อย่างวันนี้ในงานจะมีความพิเศษอะไรบ้างคะมีกิจกรรมในงานอะไรอย่างเงี้ย
เนว่ามันพิเศษทุกจุดไม่ว่าจะเป็นเพลงเดินเข้าเพลงตัดเค้กมันก็จะมีเพลงที่โนตเหมือนแต่งแบบมีเนะเป็น
ใช่
inspiration ด้วย
เพลงที่แบบสำหรับงานแต่งงานจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่
มีเพื่อนๆศิลปินที่แบบมาช่วยร้องเพลงที่มาด้วยใจกันเลยจริงๆหรือแม้กระทั่งแบบว่า แขกแต่ละคนที่ก็เดี๋ยวจะมีมาร้องเพลงใน after party ด้วยอะไรเงี้ยก็มีหลายจุดที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นไฮไลท์ของงานแล้วก็แน่นอน เค้กเนี่ยอย่างที่เนะเมื่อกี้เกริ่นไปมันก็จะมีการสาดสีแทนซึ่งผมก็ยัง กังวลอยู่เหมือนกันนะว่าจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวมีแจกทองด้วยนะครับสปอนเซอร์จากพรีม่าโกลด์นะฮะสำหรับ
โยนดอกไม้กลัวคนไม่ออกมา
เพื่อน คนโสดสาวโสดนะใช่ตอนโยนดอกไม้ใครได้ไปก็จะมีได้ทองด้วยนะครับ
สรุปพี่
ใครโสดบ้างครับ
เหมือนเราเนี่ยคืออยากแต่งงานที่แบบไม่เหมือนใครด้วยนะคะ
จนไม่อยากจะคิดว่าโกมือมันต้องไม่เหมือนใครแต่อยากเอาความเป็นเราใส่ลงไปให้ได้มากที่สุดค่ะก็พิเศษหมดไม่ว่าจะชุด after ก็น่ารักอีก
ใช่ได้สไตลิสต์จากพี่พลอยมาช่วยทำก็โหดมากๆชุด
โอ้
after
เสร็จกันแบบเมื่อคืนเลย
ขอถามถึงคู่พอเราแต่งกันไปแล้ว2 อาทิตย์นะคะเป็นไงบ้างคะชีวิตหลังแต่ง
ช่วยหลังแต่ง
จริงๆแล้วตั้งแต่หลังมั่นเราก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่ว่าหลังจากนี้ค่อยว่ากัน
แชมป์ ใช่คืองานเยอะมากเอาจริงๆคือช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้พอแบบงาน
<laughs> ยุ่งมาก
แต่งเช้าเสร็จปุ๊บเนี่ยคิวแน่นกันทุกวันแทบจะไม่ได้เจอกันเลย
โนตเขาบอกเขา break record นะคะเขาแต่งเพลง15เพลงภายในเดือนเดียวแต่งในเดือนแต่งงาน
ใช่ครับ
เขาไม่เคยแต่งเพลงเยอะเท่านี้มาก่อนใน1เดือน
ใช่แล้วผมก็มั่นใจว่าคนที่มางานส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาตามงานนะไม่ใช่คน <laughs> นอกจากแสดงความยินดีจะมาแบบอย่าลืมงานผมนะ
งานเสร็จยัง
คือเราทุ่มเทมากเพื่อที่จะให้แบบออกมาภายใน1 เดือน
ยังไงนะครับ
ก็คือ15 ปี1 เดือนนี่คือเราทุ่มเทมาก
อ๋อทุ่มเทมากครับช่วงนี้กระเป๋าตังค์แห้งมากครับต้อง เร่ง income เข้ามาครับตอนนี้
เดี๋ยวเราช่วยนะ
แต่ว่างานแต่งหมดไปเยอะไหมคะ
หมดไปเยอะไหมอะครับก็
นิดนึงอะ
เยอะนะ
เยอะ
<laughs> ไม่โกหกแต่ว่าก็รู้สึก อิ่มใจมากกว่ารู้สึกว่าคือด้วยความที่ผมกับเนยเองไม่ใช่คนที่แบบจะซื้อแบบโอ้แบรนด์เนมของแพงๆหรือไปเที่ยวแบบ jet set นั่ง first class ซื้อรถหรูหราอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าถ้ากับทุกงานอย่างเงี้ยเรา
ไม่ใช่
spend ได้เรารู้สึกมันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับพวกเราเราก็แบบว่าเต็มที่
จริงๆอยากยกกลับบ้านด้วยนะเนี่ยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ข้างในจะแบบมี prop เพิบอะไรเงี้ยเราก็วางแผนแล้วอ่ะเดี๋ยวบ้านใหม่เราตรงนี้จะอยู่ตรงนี้หรือดอกไม้นี่จะไปอยู่สวนหน้าบ้านอะไรอย่างงี้ถ้ามันเป็นไปได้ก็จะยกกลับไปหมด
มันน่ารัก
คือมันเป็นแบบครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเลย
ใช่ หิวอ่ะ
นี่ยังไม่ได้มองแบบตั้งใจกันเองเลยนะตอนนี้
ทางด้านเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้เป็นยังไงคะจัดเต็มกันไหมใครมากกว่ากัน
โห ต้อง
เพื่อนเจ้าสาวทุกคน
30 คนครับเพื่อนเจ้าสาว30 คน
เพื่อนเนฟบินมาจากเมืองนอกเกือบ20คนเราก็แบบเนี่ย
คือตอนแรกปกติงานแต่งก็จะมีฉากแบบเพื่อนเจ้าบ่าวฝั่งหนึ่งเพื่อนเจ้าสาวฝั่งหนึ่งใช่ไหมยืนบนเวทีอันเนี้ยผมบอกเลย
แยก
ถ้าจะเอาให้หมดอ่ะมึงต่อเวทีรอเลยทั้งนั้นนะคือไม่พอจริงๆรวมกันหมดนี่เกือบ60
เวทีพัง
คนก็เลยแบบ แยกกันอยู่แล้วกันอะไรอย่างงี้ส่วน
คือวันนี้เพื่อนๆก็คือเตรียมพร้อมเต็มที่กันเลยทั้งสองฝั่งเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
ถ้าพูดขำๆได้ปะเพื่อนตอนเด็กคือแบบดูดไขมันแทบทั้งกลุ่มเพื่อมางานล้อเล่น <laughs> ไม่ล้อเล่น
ไปซูมมาว่าคนไหนเพื่อนตอนเด็ก
เพื่อนตอนเด็กขำว่ากูสู้ดาราไม่ได้ไง
ใช่
ค่ะขอถามนิดนึงเรื่องแผนที่จะมี baby อีก2 ปีค่ะเตรียมความพร้อมกันยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวคงต้องฝักไข่หลังจากนี้ค่ะ
ใช่
แค่นั้นเอง
อยากมีลูกสาวครับ <laughs> อยากมีลูกสาวชอบ
อยากมีหนึ่งคนเท่านั้น
ใช่นี่เป็นลูกคนเดียว
สรุปได้ลูกชายมี2คนยุ่ง
ได้ฮันนีมูนหรือยังคะเห็นก่อนหน้านี้บอกว่ายังไม่ได้
ไม่ได้เลยนะคะ ฮะ
ฮันนีมูน
ฮันนีมูน
อ๋อยังเลยค่ะยังไม่มี plan ค่ะ
แต่ว่ายังต้องติดอะไร
อ๋อเดี๋ยวมีไปอังกฤษค่ะแต่คุณแม่ไปด้วย Family ไปด้วย
เลยยังไม่เรียกว่าฮันนีมูนเป็น pre ฮันนีมูนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยฮันนีมูนจริงๆอีกทีนึงครับ
อย่างพอได้แบบเป็นคู่สามีภรรยากันแล้วมันรู้สึกเป็นยังไงบ้างมันเปลี่ยนจากตอนที่เป็นแฟนกันไหม
ยังค่ะยังไม่ได้รู้สึกเปลี่ยนแปลงเลยแล้วก็ไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นสถานะอะไรถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเติมเต็มรอยยิ้มให้กันแค่นี้ก็พอแล้ว
จริง
ค่ะถ้าเอาขอคำมั่นสัญญานิดนึงคู่เรา
คำมั่นสัญญา
มาสัญญาใช่ ก็อย่างน็อตก็สัญญาว่าจะดูแลเนะให้ดีที่สุดตลอดไปแล้วก็นอกจากดูแลแล้วคงจะเป็นเรื่องของการแบบ support ในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ความครีเอทีฟแล้วก็เส้นทางที่เขากำลังจะเดินไปในอนาคตเพราะผมรู้สึกว่าทุกวันนี้แบบว่าเนะเนี่ยที่เป็นแบบทั้ง artist เป็นทั้งแบบ YouTube ด้วยแล้วก็มีอีกหลากหลายอาชีพมากๆเลยของเขาเนี่ยมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตมากๆในเส้นทางอาชีพเนี่ยแล้วผมก็พร้อมที่จะ support ทุกอย่างที่เขาทำแล้วเขาชอบแล้วเขาก็รักผมก็จะรักสิ่งเหล่านั้นไปด้วยเช่นกัน
ส่วนเนกก็จะสัญญาว่าจะทำให้น็อตหัวเราะแล้วก็ตลกตลอดไป
แล้วก็จะร้องเพลง getsunova ทุกเพลง
เขาเครียดมาเยอะแล้วนะคะ เราต้องเป็นชะนีสมัยใหม่ เราสร้างรอยยิ้มนะคะ และเราจะไม่ทำให้เธอเครียดค่ะ
<laughs>
เหนื่อยไหมคะเจ้าสาวดู alert ตลอดเวลา
เจ้าสาวอะไรนะ
ดู alert ตลอดเวลาเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
เธอเหนื่อยไหม
เหนื่อย อ๋อเราเหรอเราไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อยบอกคนอะ
เขาชอบเขาเป็นคนเครียดจริงๆแล้ว
คนที่ alert อะเหนื่อย <laughs> ใช่ เราไม่เหนื่อยเรา แรงเหลืออยู่ฮะ ใช่
เจ็บหัว
ใช่ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะ